สวัสดีครับ สมชายและแสนสุขนะครับ วันนี้เราก็ มาดูแตงโมรอดจากโรคเนาะ ต้นที่รอดจากโรคเนาะแต่ก็ยังไม่แน่ใจเนาะไม่แน่ใจร้อยเปอร์เซ็นต์ว่า รอดจากโรคหรือเปล่านะครับเพราะว่าการที่เป็นโรคนี้นะมันก็เป็นไปเรื่อยๆเนาะ ตายไปเรื่อยๆเนาะมันก็อันไหนที่เหลือก็เป็นของเราเนาะ นะครับฝั่งทางนี้มันจะไม่ค่อยเป็นนะครับฝั่งทางนี้ฝั่งตะวันออกนี่ไม่ค่อยเป็นมันจะเป็นฝั่งทางคุณนายเขายืนอยู่นู้นไกลๆนู่น นะครับมันจะเป็นฝั่งทางนู้นนะครับ อันนี้ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ก็เป็นบ้างเป็นบางส่วนนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ก็มี เหี่ยวให้เห็นอยู่แตงโมของเราก็เริ่ม ติดลูกแล้วนะครับเอาเราเอาลูกจริงแล้วเนาะ มาดูนะครับแตงโมที่ติดลูกจริงของเราอยู่ข้อที่เท่าไหร่นะครับ นะครับแล้วเราเราไล่มาจากตรงโคนเลยเนาะ ตรงนี้เลยเนาะ นะครับ นับเลยเนาะ หนึ่ง แล้วก็มาสอง สาม แล้วก็มาสี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็จะแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง แล้วก็มาสิบสาม สิบสี่ สิบ ห้าเนาะ ข้อที่สิบห้าลูกเรามาติดเนาะ เห็นไหมครับแตงโมลูกข้อที่สิบห้าลูกเขาติดนะครับ ติดข้อที่สิบห้าเนาะ ก็มีจออีกลูกทางนู้นนะครับนะครับไอ้ตรงไปปลายนู่น เห็นไหมครับตรงนี้ก็จ่อลูกอีกนะครับ เห็นไหมครับก็จ่อลูกไว้อยู่ นี่นะครับแต่ลูกนี้ น่าจะไม่ติดเนาะมันมีทั้งปลายก็มีเนาะเห็นไหมครับ อันนี้เพราะว่าเราเอาเอาลูก ตรง ตรงนู้นไว้แล้วเนาะตรงนี้จะไม่ติดเนาะมันจะไม่ติดนะครับ เห็นเป็นเหมือนลูกจะติดจริงแต่ก็ไม่ติดนะครับ แตงโมเครือหนึ่งต้นหนึ่งพูดผิดนะครับ ต้นหนึ่งเขาจะให้ให้แค่สองลูกเนาะ แต่ต้นนี้เห็นไปแล้วลูกหนึ่งนะเราจะดูว่า มันติดตรงไหนอีกเนาะ เครือนี้ไม่ติดเนาะเครือนี้ยังไม่ติด มันติดไปเครือเดียว เถาเดียวนะครับ แต่ยังไม่เห็นเลยติดลูกที่สองยังไม่เห็นติดนะครับ ยังไม่เห็นติดเลยนะครับ ดูก่อนว่าติดตรงไหน อันนี้นี่ลูกที่สองติดตรงนี้ครับนี่ ใช่ไหม ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่นะครับมองผิดไม่ใช่วะ ไม่ใช่นะครับยังยังไม่เห็นติดนะครับลูกที่สองยังไม่เห็นติดเนาะ เห็นติดแค่ ต้นเดียวเห็นติดอยู่ลูกเดียวเนาะ เห็นนะครับแตงโมของเรา อันนี้ที่ แตงโมที่ยังไม่เหี่ยวเขียวตายเนาะอ่ะตอนนี้ที่เป็นดินถมอย่างนี้เนาะอยู่ในหลืบอย่างนี้เนาะเราก็งัดขึ้นนะครับ งัดขึ้นเนาะไม่ให้มัน หนีบกันไว้แล้วลูกไม่โตนะครับ ลูกที่ติด ก็เยอะอยู่เนาะนี่ นี่ครับ กำลังโตะเล็กๆเนาะเห็นไหมครับเล็กๆมันมีทั้งจริงทั้งปลอมอยู่ด้วยกันเนาะ จริงก็คือลูกจริงมันก็ ยังไงอ่ะมันยังไม่ติดเนาะ เห็นนะครับลูกนี่ เหี่ยวเขียว เป็นโรคเหี่ยวนะครับนี่โรคนี้เป็นโรคโรคที่ อันตรายสำหรับแตงโมนะครับโรคที่อันตรายที่สุดก็สำหรับแตงโมนะครับ แตงโมเราก็ยังไม่เห็นลูกติดเลยเท่าไหร่เนาะ มีแต่มันสลัดลูกทิ้งเลยนะครับยังไม่เห็นติดเลยนี่ เพราะว่าบางทีอากาศก็มีส่วนนะครับอากาศก็มีส่วนนะครับเห็นไหมครับ มันก็ไม่ติดลูกนี้ก็ไม่ติดนะครับนี่ลูกนี้ไม่ติดเลย นะครับ ลูกนี้ก็ ลูกนี้ก็เหมือนไม่ติดเนาะลูกนี้ แต่ไม่รู้ว่าลูกตรงนู้นเขาจะติดไหมมันจะมีติดอยู่ข้อตรงนี้ นะครับ เราไม่แน่ใจเนาะครับเนาะเราก็ดูดูไปเรื่อยๆเห็นไหมครับลูกนี้ขนาดติดลูกแล้วยัง ยังยังยังเหี่ยวเขียวตายไปเลยนะครับ เพราะว่าปีนี้ก็ โรคเป็นโรคเยอะเนาะปีนี้ ก็มีตายไปเรื่อยๆมันเป็นยังไงช่างเนาะอันที่เหลือก็เป็นของเรา นะครับ ที่เหลือก็เป็นของเรา เห็นไหมครับ ลูกนี้ นี่นะครับนี่ แตงโม อันนี้ตรงวันนี้ก็ตรงกับวันที่ยี่สิบหกนะครับยี่สิบหก นะครับยี่สิบหกธันวานะครับ เฮ้ยยี่สิบหกพฤศจิกาพูดผิดนะครับพูดผิดพูดผิด คนพูดไปก็หลงไปเนาะ อันนี้ครับนี่ก็ติดลูกแล้ว นะครับ รอดูการเจริญเติบโตของเขานะครับจะโตไปถึงแค่ไหนเนาะเพราะว่าโรคมันก็เบียดเบียนอยู่เห็นไหมครับโรคที่เหี่ยวเขียวก็มีอยู่เนาะเห็นไหมครับมีเหี่ยวให้เห็นเลยนะครับ มันเหี่ยวอยู่ครึ่งท่อนเคยมีที่ไหนนะครับเห็นไหมตรงนี้ใบเขียว นี่นะครับต้นเดียวกันนะนี่ พอมาถึงต้นตรงนี้นะครับเห็นไหมเขาเหี่ยวเลยเห็นไหมครับในต้นเดียวกัน มีไอ้ต้นนี้ก็ก็ใบเขียวอยู่เลย ฝั่งทางนี้แต่มาถึงตัวนี้ครับปุ๊บ เขาก็เป็นเหี่ยวตายเนาะ เราก็ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไร ยาเป็นโรคที่รักษายากมากที่สุดเนาะ เราเอายาก็สงสัยของเราเป็นอาจจะเป็นขั้นรุนแรงเนาะเอายามาใส่ มาแล้วก็ยังไม่หายเนาะก็ยังก็ยังเห็นเป็นอยู่เนาะ แต่ก็เป็นไปเรื่อยๆเนาะแต่อันไหนที่ว่า เราก็ภาวนาเนาะอย่าให้เขาได้เป็นรุนแรงมากกว่านี้เนาะ ให้เขาหายไปซะ นะครับ สงสารคนปลูกแตงโมเนาะเพราะว่าตรงนี้เราก็ปลูกหลายที่ครั้งแล้วแหละเป็นที่เดิมนะครับเนาะ ปลูกที่เดิม นะครับปลูกซ้ำที่เดิมหลายครั้งแล้วเนาะก็เลยทำให้แตงโมมันก็ อาจจะมีโรคสะสมมาเรื่อยๆนะครับก็ทำให้ เกิดเป็นโรคตรงนี้ตายก็ถ้าได้เกิดเป็นตัวนี้แล้วก็ ก็ต้องทำใจนะครับต้องทำใจเพราะว่า มันไม่ใช่โรคที่รักษาหายง่ายเนาะ และโรคที่รักษายากนะครับ บางทีนี่ยาก็เอาไม่อยู่เนาะ บางทีก็ยาเอาไม่อยู่แต่ถ้าเรารักษาทุกท่านท่วงทีนะครับบางทีก็หายแต่ของเรามันมันเป็นมาปีที่แล้วนะมันเป็นแต่ไม่เป็นแรงขนาดนี้เนาะ ไปถึงขั้นรุนแรงเราก็คิดว่าปีนี้จะไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่มาปลูกปีนี้ เนาะมันก็เป็นอีกก็ทำไงเนาะมันเป็นไปแล้วนะครับ เราก็ปีหน้าเราก็จะอาจจะไม่ต้องปลูกเนาะตรงนี้ อาจไปหาปลูกที่อื่น นะครับ นะครับแตงโมเราลูกไหนก็ติดขนาดนี้แล้วนี่ประมาณสัก ครึ่งกิโลแล้วแหละนะครับประมาณลูกครึ่งกิโลแล้วเห็นไหม อันไหนลูกเล็กๆก็ยังมีก็นั้นกำลังติดก็มีเนาะ เห็นไหมนี่ ลูกนี้ติดไกลนะนี่ไม่ใช่ใกล้ๆนะครับก็ข้อที่สิบกว่านะครับ นี่ครับตรงไหนที่เป็นก็สนิทญาติเลยนะครับสนิทญาติเลย เห็นไหมครับเราจะเทียบให้ดูนะครับที่เป็น นะครับเห็นไหม มันมีเขียวใบเขียวอยู่เห็นไหมใบเขียวเห็นไหม แต่ท่อนนี้มันมาตายนะครับก็ ก็เพราะเป็นเพราะอะไรเราก็ไม่รู้เนาะ ทำไงเนาะทำใจ ยังไงก็ต้องทำใจไปก่อนละครับตอนนี้ ก็เหลือเวลาอีกตั้งยี่สิบวันเนาะ ประมาณสิบกว่าวันถึงยี่สิบวันเนาะประมาณนั้นแหละ มันสิบเจ็ดสิบแปดวันไม่รู้ว่าแตงมันจะเหลือให้ได้ให้เราได้เก็บลูกไหมนะครับ เราก็ภาวนาว่า ขอให้เหลือ ค่าปลูกบ้างเนาะ เหลือไว้กินเองก็ยังดี นะครับ แต่ปีนี้มันก็ยอมรับอยู่ปีนี้ผมว่าตั้งแต่ผมปลูกแตงโมมาเนาะปีนี้ก็ทำยากที่สุดแล้วแหละตรงเดี๋ยวมันก็ไม่แน่ใจเนาะเพราะเพราะว่าตรงนี้มันปลูกหลายครั้งอาจจะทำยากเนาะ เพราะมันทำบ่อยครั้งแล้ว นะครับ เห็นไหมที่มันตายมันก็จะโล่งไปเลย นะครับโล่งไปเลยนี่ครับตายไปเลยนี่มันชอบตายไปตามตะวันเนาะวิ่งตามตะวัน ตะวันวิ่งไปทางไหนไอ้ที่มันตายจุดไหนมันก็จะมักจะวิ่งไปตามตะวัน นะครับ เห็นไหมเหี่ยวเยอะเนาะ นี่นะครับเขาเรียกว่าโรคที่อันตรายที่สุดสำหรับแตงโมนะครับเพื่อนๆคนไหนเป็นนะครับก็ต้องรีบหาวิธีแก้นะครับ ถ้าไปเห็นแค่ต้นสองต้นนะครับต้องรีบหาวิธีแก้หาวิธีการจัดการเนาะ ต้องหาวิธีการจัดการทำไงให้ว่าโรคเขาจะไม่ระบาด ไปมากกว่านี้เนาะ ให้เขาเอาให้อยู่เลย นะครับ ปีหน้าเราก็ไม่รู้ว่าจะทำไหมตรงนี้นะแต่เราต้องหาวิธีการกำจัด โรคที่มันอยู่ในดินก่อนเนาะว่าเราจะฆ่าเขาได้ยังไงนะครับ ไม่ว่าจะฆ่าเป็นเป็นแล้วเราจะฆ่าเขาตายไหมนะครับต้องหาวิธีแก้ถ้าทำแก้ผ่านยังไงเดี๋ยวเราก็จะมาแนะนำเพื่อนๆเนาะ แต่อันนี้เรายังไม่บอกเนาะว่ารักษาหายไม่หายเนาะเพราะว่าเรา รักษาไม่หายเนาะเราก็เลยยังไม่บอกว่าเราใช้ยาอันไหนเนาะ ถ้าหายเมื่อไหร่เราจะแนะนำยาเพื่อนๆ คนไหนก็ สอบถามได้เนาะว่าปัจจุบันเราใช้ยาอะไรอยู่ก็สอบถามมาเนาะโทรถามได้เนาะ เพราะว่าแต่ที่ที่บางยาบางตัวมันก็ระงับไม่ให้มันตายเพิ่มอีกได้เนาะมันก็มีอยู่เนาะ แต่จะได้ผลกี่เปอร์เซ็นต์นั้นเราก็ไม่ไม่ฟันธงนะครับ ไม่ฟันธงเพราะว่าเราก็เคยปีที่แล้วเราก็เป็นเราก็เอายาตัวนี้ก็เหมือนมันชะงักอยู่แต่มันก็เหมือนมันยังเพิ่มมาอีกอยู่เนาะ มันก็เหมือนตายไปเรื่อยอยู่แต่อาจจะตายช้าลง นะครับอาจจะชะงักการการตายไม่ให้ตายเร็วขึ้นนะครับ เพราะว่าถ้ามันเป็นลูกอย่างนี้แล้วเราก็ไม่อยากจะปล่อยยาใส่เนาะกลัว เพราะว่าเราเป็นคนบริโภคเองนะครับกินเองแล้วก็ไม่อยากจะ ใส่ยาเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าบางทีกลัวแตงมันดูด น้ำเลี้ยงเข้าไปมันก็จะดูดเออยาเข้าไปมันก็จะอันตรายต่อเราเนาะผู้บริโภคนะครับผมถึงไม่ค่อยอยากจะ แนะนำเท่าไหร่ถ้าต้นเล็กๆใส่ไปเลยไม่เป็นไรใส่ตั้งแต่ต้นเล็กเนาะที่ยังไม่ติดลูกเนาะกำลังเริ่มติดลูกนี่ก็ใส่ได้ไม่เป็นไรแต่ถ้าติดโตแล้วก็ ผมก็ไม่อยากจะแนะนำเท่าไหร่นะครับแค่นี้นะครับยังไงก็ฝากตาม ช่องของเราด้วยนะ นะครับ เพราะว่าติดตามแปลงเราแปลงนี้จะได้เก็บเกี่ยวไหมนะครับเพราะว่าเป็นโรคอย่างนี้นะครับ เห็นไหมแตงโมเราก็ มันก็ว่างามอยู่นะแต่มันก็มีเหี่ยวเขียวปลายเป็นจุดๆหย่อมๆเนาะ แค่นี้นะครับสวัสดีครับ